สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลก่อนเลยนะครับเห็นภาพของไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่แปดเหรียญ เห็นคนคนหนึ่งไหมเขาจับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เหมือนกับมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิต เริ่มมองเห็นโอกาสทองในชีวิตเข้ามา ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับความรู้สึกของคุณที่ผ่านเรื่องราวที่มันว่างเปล่า ผ่านเรื่องราวที่เหมือนกับหนังสือเล่มเก่าที่พยายามรักษาสิ่งเหล่านั้น พยายามทำดีกับความรัก พยายามทำให้คนรักเนี่ยเห็นคุณค่าเห็นชื่อเสียง เห็นตัวตนของเราว่าเราเนี่ยพยายามรักษาเรานะ พยายามทำให้เขารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรเรื่องของความรักเรื่องของความจริงใจเนี่ยอยากให้รู้สึกถึงการรักษากัน ฉะนั้นช่วงนี้หมายความว่าชาวราศีตุลท่านพอรักษาใครสักคนหนึ่งไว้ไม่ได้เนี่ยอาจจะเลือกที่จะกลับมา หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มองเห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยตัวของเราเองและกลับมาโฟกัสเรื่องการเงิน กลับมาโฟกัสเรื่องการงาน กลับมาโฟกัสเรื่องชีวิตนะครับ ชื่อเสียงเงินทองที่เข้ามาทำเพื่อตัวเองบ้างแหละกับหนังสือที่มันว่างเปล่า กับเรื่องราวที่มันผ่านพ้นไป กับปัญหาความรักที่เพิ่งจบไปครับหลายคนอยู่ในเบื้องไพ่ของสามดาบขึ้นมา การถูกทำร้ายจิตใจนะครับ หรือถูกคนรักเนี่ยบอกเลิกบอกลานะครับ โดยที่ไม่สนเลยว่าหัวใจของคุณเนี่ยจะเจ็บแค่ไหน จะบอกช้ำเห็นไหมดาบสามดาบอะทิ่มไปที่หัวใจทิ่มไปที่รักแท้หลายคนถูกคนรักเนี่ยนอกใจหรือรักสามเศร้าคบซ้อนนะครับ หรือว่าการผิดสัญญา การหลงลืมความรู้สึกของกันและกันการเงียบหายไปเลยอะ ฉันทัดสามดาบหรือ Three of Swords ไปเนี้ยทำนายความรักของชาวราศีตุลแล้วความเจ็บปวดเสียใจที่คุณได้รับเนี่ยมันเหมือนกับพอเราถูกทำร้ายด้วยความรักแท้ทำให้เจ็บปวดเสียใจมากๆเนี่ย ก็เลือกที่จะกลับมาโฟกัสเรื่องเงิน กลับมาหยิบจับการงานการเงินกลับมาหยิบจับอะไรที่เป็นเงินเป็นทองและสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลในวันที่1-15 พฤษภาคม หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เงินทองไหลมาเทมา เริ่มมองเห็นคุณค่า เริ่มมองเห็นการตั้งสติตั้งตนอยู่ในที่ของเรา พยายามทำตัวเองให้มีค่ามากขึ้นทำให้คนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย ช่วงนี้มีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาด้วยนะ มักจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ เวลาเขาเห็นว่าคุณมีชื่อเสียงเงินทองเพราะเห็นว่าคุณมีบ้านมีความสุขอยู่ดีมีดีเนี่ยเขาก็พี่ให้สี่เหรียญขึ้นมา คือการกลับมานั่งอยู่ตรงที่บ้าน กลับมารอคุณ กลับมากักคุณเอาไว้ หลายคนถูกคนรักเนี่ยบอกเลิกบอกลานอกใจเราไปแล้ว หรือว่าทิ้งเราไปแล้วหรือทะเลาะกันหรือเลิกรากันไปแล้วเนี่ยทำร้ายจิตใจกันแล้ว แต่มักจะเป็นไพ่สี่เหรียญคือการกลับมารักษาทีหลัง กลับมาเห็นผลประโยชน์ทีหลัง กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมากักเราไว้ด้วยคำว่ารัก ด้วยคำว่าคิดถึงด้วยคำว่ารอเพราะไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกชาวราศีตุลย์ท่านว่าคนรักของคุณเหมือนกับเขารู้ว่าคุณไม่ได้ไปไหนอะสุดท้ายไงเขากลับมาหาคุณได้สุดท้ายต่อให้เขาทำร้ายคุณแค่ไหน คุณก็ยังรักษายังรักเขายังทนกับเขามากที่สุด รักเขามากที่สุด มองเขาเป็นครอบครัวเข้าใจกันมากที่สุดนั่นเองครับทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลย์ท่านเลือกที่จะยังทนอยู่หรือเปล่า ยังจะไหวหรือเปล่ากับความเจ็บปวดเสียใจในการถูกนอกใจ หลายคนรู้สึกเหมือนกับไพ่ The Strength น่ะ เจ็บมาเยอะแล้วทนมาเยอะแล้ว รู้สึกว่าตัวเองต้องรู้สึกว่าเข้มแข็งรู้สึกว่าต้องเฉยชากับความรู้สึกตรงนี้ได้แล้วกลับมา The Strength หมายความว่าถูกทำร้ายมากๆต้องกลับมารักตัวเองต้องกลับมาปกป้องตัวเองต้องกลับมาทำเพื่อตัวเองบ้างแล้ว ทำให้พลังงานของไพ่ The Strength หมายความว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลย์ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผ่านความทุกข์ผ่านความเสียใจชีวิตคุณมีค่ามากขึ้น ชีวิตคุณเข้มแข็งหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมองเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเองมากขึ้นเพียงแค่กลับมารักตัวเองเพียงแค่กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง ทำให้ดวงชะตาเนี่ยมีไพ่ The Strength เข้ามามีโอกาสเจอความรักที่เข้าใจกันมีโอกาสเจอความรักที่มันซื่อสัตย์คำว่า The Strength หมายความว่าเจอความรักที่เติบโตขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลสร้างอนาคต8ไม้เท้าครับ การกำหนดดวงชะตาของเราเองการเดินตามทางโชคชะตาการปล่อยไปตามโชคชะตาของเรา สำหรับของไพ่8ไม้เท้าหรือ Eight of Wands ใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลเลยว่าในวันที่1-15 พฤษภาคมดวงชะตามีความสุขความเจริญเริ่มมีอนาคตสดใสเริ่มมีอนาคตที่มีคุณค่าเริ่มมีความสำเร็จ และ The Strength หรือไพ่8ไม้เท้าหมายความว่ามีโอกาสพบเจอดวงชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้โชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ที่คุณต้องไปอยู่ในที่ที่มันเข้มแข็งที่ที่มันเหมาะสมที่ที่มันอยู่แล้วสุขอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วไม่เดือดเนื้อร้อนตัว ทำให้พลังของไพ่8ไม้เท้าคือการมีโอกาสรับข่าวสารที่ดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองความสำเร็จในชีวิตส่วนความรักมีโอกาสพบเจอความรักจาก The Strength เข้ามากับไพ่8ไม้เท้ามีโอกาสพบเจอผู้ใหญ่ใจดีคนรักที่เหมือนกับ8ไม้เท้าคือการเดินทางการติดต่อสื่อสารทางไกลการงานนำพาการสร้างครอบครัวการสร้างชีวิต และการฮิวใจครับ The Emperor เจมภาพของคนคนหนึ่งก็ถือไม้แห่งการรักษาการชุบชีวิตอะ มันหมายถึงการมีบุตรด้วยเห็นไหมผมเรียนแล้วความรักของชาวราศีตุลช่วงนี้มีโอกาสพบเจอคนรักที่มีความเป็นผู้ใหญ่ อบอุ่นอบอ้อมอารีและมีการที่เหมือนกับวางแผนชีวิตวางแผนสร้างอนาคตสร้างชีวิตไว้ด้วยกันหลายคนจะมีการวางแผนครอบครัวมีบุตรสร้างบ้าน นะครับทำธุรกิจด้วยกันวางแผนชีวิตด้วยกันสร้างครอบครัวซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ทำไปให้มันเป็นเหมือนกับอนาคตหรือวางแผนชีวิตครอบครัวมากขึ้น The Emperor ใบนี้ก็ทำนายว่ามีโอกาสพบเจอคนรักที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีความอบอ้อมอารีมีความเป็นผู้ใหญ่มีความรู้สึกที่ได้รับการปกป้องดูแลห่วงแหน จากคนรักที่เขาต้องการคุณจากคนรักที่เห็นคุณค่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่เป็นแบบนั้นส่วนคนที่เลิกลาไปเนี่ย Emperor ใบนี้หมายความว่าการที่ทำอะไรโดยการที่ไม่ได้คิดถึงตัวเองเป็นไม่ได้คิดให้มันดีๆไม่ได้คิดถึงตัวคุณละกันน่ะนะครับทำให้ Emperor ใบนี้หมายความว่าเขาอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองคิดว่าคุณยอมเขาทนกับเขาได้เขาก็ทำร้ายคุณอยู่แบบนั้นแต่ Emperor หมายความว่าพอเขาจะเสียคุณไปจริงๆเนี่ยมันจะคิดได้เสมอและกลับมารักษาเยียวยากลับมาห่วงแหนกลับมาห่วงก้างกลับมากักคุณเอาไว้มันจะเป็นการเลิกกันเพราะเรื่องของอารมณ์หรือการนอกใจหรือการทำรักสามเศร้าเกิดขึ้นมาครับแต่ Emperor ใบนี้หมายว่าความว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนรักที่เลิกราหรือจากไปเพราะเห็นว่าคุณมีเงินมีทองมีชื่อเสียงนะครับเงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเงินมีชื่อเสียงมีความรักที่ดีมีคุณค่ามากขึ้นเขาก็จะกลับมารักษาเห็นไหมคือหมายการรักษากลับมาชุบชีวิตกลับมาคืนชีวิต กลับมาคืนใจกลับมาตามรักคืนใจให้แก่กันและกันนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลแล้วก็การแนะนำกันหลายๆคนมีไพ่ The Fool เข้ามานะครับอาจจะเป็นการพบเจอความรักจากการเดินทางต่างชาติทางสังคมออนไลน์ทางโซเชียลนะครับการท่องเที่ยวก็ได้เช่นกันนะ ซึ่งไพ่ The Fool ใบนี้หมายความว่าการพบเจอความรักที่เดินต่อไปแล้วมันเหมือนกับมีความสุขรอคุณอยู่มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยลำบากกับความทุกข์กับความเสียใจกับหนังสือเล่มเก่าที่มันเคยมีการรักกันมันเคยมีการสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันมันเคยมีการวางแผนชีวิตทำสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักเราเคยรักกันมากเราเคยวางแผนชีวิตเราเคยอยู่ด้วยกันเราเคยรักกันมากอ่ะแต่วันนี้มันต้องยอมปล่อยไปแล้วทิ้งแต่เรื่องราวเก่าๆแต่ทิ้งเพียงแค่หนังสือเล่มเก่าที่อ่านมาทุกตอนยกเว้นตอนที่เราเลิกกันน่ะยังคงจดจำยังคงเหมือนกับนึกถึงวันที่เราเคยรักกันนึกถึงวันที่เราเคยมีความสุขนึกถึงเรื่องราวดีที่เราเคยมีกับกันครับแม้วันนี้จะเลิกลากันไปแม้วันนี้ต้องจบกันไปแต่มันยังคงเป็นหนังสือเล่มเก่าที่ปล่อยให้มันเป็นตามทางของกันและกันแยกย้ายกันไปเติบโตปล่อยให้กันเหมือนกับ คิดถึงกันแล้วกลับมาถ้ามันใช่นะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็เปรียบเสมือนกับหนังสือเล่มเก่าที่รอวันที่จะกลับมาเติบฟูกลับความเข้าใจกลับมาคืนดีกลับมาตามรักคืนใจ แต่ถ้า The Fool ใบนี้มันคือความสุขมันคือความรักที่ครั้งหนึ่งเนี่ยร่วมเดินทางกันก็พอแล้วไม่ต้องยึดติดไม่ต้องปล่อยไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องยึดติดไม่ต้องไปทุกข์ปล่อยวางกับมันไปประมาณนี้ครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ The World เข้ามาครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลในวันที่1 ถึง 15 พฤษภาคมเลยคือการเริ่มต้นโลกการเริ่มต้นโลกใบใหม่ชีวิตใหม่การเกิดใหม่ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าการพบเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาการให้กำเนิดบุตรการมีบุตรกับคนรักการวางแผนครอบครัวคนรักซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ ทำกิจการใหม่ๆนะครับการพบเจอความสำเร็จความสุขชื่อเสียงเงินทอง นะครับไหลมาเทมาอะไรที่คุณต้องการปรารถนาไว้มันจะสำเร็จและ มีความสำเร็จมีความสุขเกิดขึ้นกับคุณนะครับและมีการเริ่มต้นชีวิตที่ดีเริ่มต้นสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตฉะนั้น The World หมายความว่าการที่คุณอยู่กับชีวิตที่บริบูรณ์สมบูรณ์แบบแล้วหลายๆคนจะพบเจอความรักที่เหมาะสมการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีบุตรสร้างครอบครัวสร้างอนาคตไว้ด้วยกันแล้วอะ อย่ากลับไปทุกข์เศร้าเสียใจกับสิ่งที่มันเจ็บแต่จบมันเจ็บแต่ รักเท่าไหร่มันก็ไม่พอเลยนะครับฉะนั้น The World ใบนี้หมายความว่าชาวราศีตุลมีโอกาสพบเจอความสุขความสำเร็จสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตพอคุณเริ่มต้นดีมีความสุขพอคุณอยู่ได้ตัวเองเมื่อไหร่พอคุณเริ่มค้นหาคำตอบมีอนาคตเริ่มวางแผนชีวิตเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่ คำว่า The World ใบที่เนี้ยเป็นการกลับมาขอโทษนะครับกลับมาขอโทษในวันที่คุณเนี่ย10 ดาบ เจ็บนะครับเลิกลาเสียใจอกหักร้องไห้คุณรักใครสักคนหนึ่งเหมือนกับที่ทนเจ็บเพราะรักแท้หลายคนอาจจะเหมือนกับเสียใจมากอกหักร้องไห้มากกับความรักที่เสียไปครับเพราะรักมากจนยอมให้เขาทำร้ายรักมากจนยอมไม่ไปไหนรักมากจนยอมทนเจ็บทนเสียใจและยังอยู่ตรงนี้ 10 ดาบก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีตุลย์ท่านถ้าเกิดความรักแท้ของคุณเนี่ยเขากลับมาหาคุณ แต่คุณเจ็บแต่จบแต่คุณเจ็บไปแล้วเนี่ยคุณอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งกลับไปเริ่มดีกันอีกครั้งหนึ่งกลับไปตามรักคืนใจ เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือ10ดาบครับ ต่างคนต่างเลิกกันต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโต ถ้าเรารักกันน่ะเลิกกันเถอะนะอย่าทำร้ายกันมากกว่านี้ประมาณนี้ครับฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Seven of Pentacles ครับสุดท้ายคนรักของชาวราศีตุลเขาจะคิดเสียดายคิดทบทวนกับสิ่งดีๆที่มีต่อกันในชีวิตเขาจะกลับมารักษามันกลับมาเพาะปลูกกลับมาขอความรักความคืนดีกลับมาขอความช่วยเหลือ และ7เหรียญหมายความว่าสิ่งที่เขาต้องรักษาเนี่ยมันคือความรักแท้ที่เติบโตไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดเขารักษามันไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเล่มเก่าที่ คงอ่านมันทุกตอนยกเว้นตอนที่เราทำร้ายกันยกเว้นตอนจบของกันและกันยกเว้นตอนที่เราเลิกกันครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีตุลกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าจะเห็นคนรักของคุณเนี่ยเย็นชานิ่งเฉย แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยผมนายให้แบบนี้กันว่ายังมีความคิดถึงยังมีความรู้สึกที่ยังรักคิดถึงแต่ถูกล่ามโซ่เอาไว้โดนของหลงผิดทำผิดกับคุณอยู่ก็เลยเลือกที่จะนิ่งนะครับเย็นชาเฉยชาเขารอใครสักคนมาเปิดหัวใจเขารอใครสักคนหนึ่งมาเหมือนกับ ปัญหามันเกิดก่อนนะถึงจะคิดได้ครับ ชั้น Five of Wands หมายความว่าเขาจะมองไม่เห็นปัญหาตอนนี้เขาอาจจะไม่สนใจคุณมองว่าคุณเป็นปัญหานอกใจทำร้ายจิตใจกันไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถูกทำร้ายมาหรือเสียใจเนี่ย เขาจะรู้แล้ว Queen of Cup จะกลับมาโอบอ้อมอารีจะกลับมาเข้าใจความรู้สึกของคุณจะกลับมามอบความรัก กลับมาคืนดีกลับมาหาคุณกลับมาตามรักคืนใจนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าเขารู้ชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยรักเขาแล้วก็รอเขาอยู่เขารู้คุณรักเขามากแค่ไหนครับ นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้นับท้องฟ้าก็รู้นับเสียงคลื่นที่ซัดสาดก็รู้ ว่านี่คือความรักความคิดถึงแค่รอปัญหามันเกิดแค่รอเมื่อไหร่ก็ตามที่แก้ปัญหาได้เมื่อไหร่ The Sun จะกลับมาเริ่มต้นใหม่จะกลับมาคืนดีกันจะกลับมาตามรักคืนใจจะเป็นหนังสือเล่มเก่าที่อ่านมาทุกตอนยกเว้นตอนที่เราเลิกกันครับฉะนั้น The Sun คือการกลับมาเข้าใจการกลับมาขอคืนดีกลับมารู้สึกรู้ตัวว่าเอ้ยเขาเข้าใจแล้วนะเขารู้สึกเป็นเสียใจแล้วนะ แต่คุณอาจจะหลุดพ้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ไปได้ไกลแล้วมีชีวิตที่มีความสุขมีบุตรมีครอบครัวมีชื่อเสียงเงินทองมีความสุขแล้วอ่ะมันยากที่จะกลับไปเจอปัญหากลับไปทุกข์กับสิ่งที่เข้าใจกันหรือทำร้ายกันไปในวันนั้นในวันที่มันผิดพลาดกันไปนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีตุลกับคนที่คุณรักว่าทุกอย่างครับ all must have price ทุกอย่างมันมีราคาของมันทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณมากๆทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรือการนอกใจเขาต้องจ่ายเป็นความเสียใจเขาต้องสูญเสียความรักแท้ไปเขาอาจจะไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าเขาจะไปหลงผิดแต่ถ้าเกิดนอกจากความรักเนี่ย ก็ชีวิตของคุณแล้วนั่นแหละมันคือรักแท้นั่นแหละครับขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ